วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ผมอยู่ที่ก่อเขตฟาร์มนะครับผมซึ่งจะเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งอีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่มีแนวคิดและการบริหารจัดการที่น่าสนใจมากโดยที่ว่า ทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยครับผมท่านมีแนวคิดที่น่าสนใจก็คือ ยี่สิบ ปีที่เลี้ยงกุ้งมาไม่เคยขาดทุนแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผม เราเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของวิธีคิดนะครับผมแล้วก็การบริหารจัดการนะครับว่าทำกันยังไงและที่สำคัญครับท่านเจ้าของฟาร์มเองนี่ก็ท่านก็เป็น เพิ่งรับตำแหน่งประธานสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองมาหมาดๆเลยนะครับผมท่านก็คือคุณพิสิทธิ์นวลนุ่นหรือโกอู๊ดนะครับสวัสดีครับโกอู๊ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับโกอู๊ดครับเมื่อกี้ที่เราได้นั่งคุยกันเนี่ยครับผมก็ผมจับประเด็นน่าสนใจได้หลายอย่างก็คือในเรื่องของจุดเริ่มต้นที่โกอู๊ดเข้ามาเลี้ยงกุ้ง
ผมเข้ามาเลี้ยงกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับผม
เริ่มจากว่า แม่บ้านผม เขาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอยู่แล้ว
<laughs> ครับก็คือเป็นคน
มีบ่อเลี้ยงอยู่หนึ่งบ่อ
ครับเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
เป็นคนในพื้นที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ครับผม
ครับ
ผมเข้ามาเลี้ยง รอบแรก
ครับ
ก็ เขาทำอยู่ก็พอไปได้เพราะสมัยก่อนการเลี้ยงกุ้งมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงง่าย
อ่า
โรคระบาดได้ไม่รุนแรงผมมาเลี้ยงรอบแรก
ครับ
เจอแจ็คพอตเลย
ครับ
เลี้ยงรอบแรกเป็นตัวแดง
ครับ
เรียกรอบเป็นตัวแดงก็ ก็กัดความสู้อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็รอบสองเป็นตัวแดงอีก
อืมก็คือ
ได้ไม่กี่วันตัวแดงอีก
เสียหายอีก
เสียหายอีกก็ปรึกษากับแม่บ้านว่า เราจะหันมาทำอาชีพอื่น
ครับ
คือเลิกอาชีพเลี้ยงกุ้ง
แต่
เพราะว่าสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวทุนก็จะไม่มี
เพราะว่าทุนเราหมดแล้วไม่มีอะไรว่าแล้วก็เลย
ครับ
พอดี พ่อตา เขา มีความคิดว่าลองอีกสักครั้ง
ครับ
ให้ยืมตังค์
อ่าให้ให้ให้ยืมทุนมา
ให้ยืมทุน
ครับ
ผมก็เออก็ให้ยืมทุนก็ต้องลอง
ครับ
พอดีรอบนั้นโชคดีเลี้ยงได้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งผมก็ ชอบไปดูงานคนอื่นเขา
ครับ
ชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาคนโน้นคนนี้อะไรที่เขามีประสบความสำเร็จ ผมก็เลยจับคนโน้นคนนี้มาปรับใช้
ครับ
ในทุกทุกโอกาสที่เขาทำได้ได้ได้ดี
ครับผม
ก็หลังจากนั้นมาผมก็เลยเลี้ยงกุ้งแบบ ได้มาตลอด
พัฒนามาเรื่อยๆจากจุดนั้น
พัฒนาจะเรื่อยๆจากนั้นจากมีบ่อเดียว
ครับผม
ก็
ปัจจุบัน
พอว่ามีตั้งมีสองบ่อลองบอกก็เป็นสามบ่อก็ที่ขยายทีละหน่อย
ขยายทีละมา
ขยายก้าวไปอย่างมั่นคงคือไปช้าๆไม่ได้ทำธุรกิจกุ้งอย่างเดียวหันไปซื้อสวนปาล์มได้นากุ้งมาก็ไปซื้อสวนปาล์มได้กุ้งมาไปซื้อสวนปาล์มสะสมสวนปาล์มไว้เพื่อว่า
ครับผม ครับ
นากุ้งมีปัญหาเราจะได้มีที่ยืนจะได้ไม่กลับไปอยู่จุดที่เราเริ่มต้น
อ่า ครับผมณปัจจุบันจากจุดเริ่มต้นหนึ่งบ่อครับโค้ชปัจจุบันเรามีฟาเรามีบ่อกุ้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มีอยู่สามสิบบ่อเลี้ยงครับ
สามสิบบ่อเลี้ยงสามฟาร์ม
ครับ สามฟาร์มครับ
ครับผมณตรงนี้ฟาร์มที่เราอยู่นี้มีเนื้อที่ประมาณ
ประมาณสองร้อยยี่สิบไร่ครับ
สองร้อยยี่สิบไร่นะครับผม แล้วอยากจะทราบถึงตัวแนวคิดว่า เราเลี้ยงกุ้งยังไงถึงไม่ขาดทุนมาตลอด ยี่สิบ ปี ไม่นับสองขอบแรกที่เราที่เราขาดทุนที่เราเสียหาย
ผมว่า <coughs> อยู่ที่การนำความรู้
ครับ
ที่ผู้อื่นลองแล้ว
ครับ
ทดสอบแล้วว่าใช้ได้
ครับ
มาประยุกต์ใช้กับในพื้นที่ที่เรามีโดยที่ไม่ใช่ลอกกับบ้านเขา
อืม หมายถึงว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราบ้านเราเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
โดยที่ไม่ใช่ลอกกับบ้านเขาไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรได้ดีแล้วต้องไปจำเขาทุกอย่างแม้กระทั่งเขาไหว้ศาลพระภูมิมีส้มกี่ลูกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ต้องลอง
เราแค่ไปเอาแนวคิดเขามาแล้วก็มายกเออหน้านี่น่าใช้กันได้เราไหมมาทดลองดู
ครับ
ใช้ไม่ได้แล้วก็ถอยไป
ครับ
ไอ้ไหนใช้แล้วเก็บไว้เป็นประโยชน์กับเรา
ครับ อืม
ครับ
เนี่ยแหละที่ทำให้หลายคนหลงทางกันเยอะนะตรงนี้คือ
ครับหลายคนบางทีไปดูงานเพื่อน ดูเสร็จกลับมาทำทุกอย่างตามหมดแม้กระทั่งปูนยี่ห้ออะไรก็ซื้อแบบเขา
เออ
อ่ายี่ห้ออื่นใช้ไม่ได้
ครับ
อ่าน้ำใช้แบบไหนก็คือใช้แบบเขาพยายามแบบเขาทุกอย่างคือเลียนแบบบางทีมัน ในพื้นที่เราเราต้องเป็นเรา ในพื้นที่เราเราต้องรู้จักตัวเราเราไม่จำเป็นต้องไป
ครับ
เลียนแบบเขาเลียนแบบเขาทุกอย่างแค่
ครับ
จำสิ่งที่เขาทำดีได้ผลและสิ่งนั้นน่าจะมีประโยชน์กับเราเอามาใช้ ผมคิดแค่นั้นแหละประมาณนั้นครับ
ครับผม อย่างอย่างของฟาร์มของเราเนี่ยครับโกอู๊ดครับ พื้นที่ของแถบแถบเนี้ยคุณพินที่โกอู๊ดอยู่เป็นยังไงบ้างเรารู้
พื้นที่อ่ะสมัยผมมาอยู่แรกๆปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ชาวบ้านที่นี่ทุกหลังคาเรือนจะเลี้ยงกุ้ง
ครับ
ครับตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลิกเลี้ยงกุ้งไปแล้ว
อืม
เหลือมา สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีคนละบ่อสองบ่อบ้าง แล้วก็ แต่บริษัทเขายังอยู่ได้นะบริษัทที่นี่ก็มีอยู่สักสองบริษัทหรือสามบริษัทแต่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
เลิก
เลิกเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ
มีก็ที่มีรอดก็มีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พื้นที่แถบเนี้ยครับเป็นพื้นที่ความเค็มต่ำ
ความเค็มต่ำครับ
เป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เราต้องใช้ระบบ การเลี้ยงที่เป็นระบบรีไซเคิลหรือน้ำหมุนเวียนใช่ไหมครูปัจจุบันที่เราใช้อยู่
ครับผมผมใช้ประมาณนั้นครับน้ำมันเวียนรีไซเคิลครับ
ครับ อืม ครับ
ไม่เป็นไรครับ น้ำมันเวียนรีไซเคิลครับ
ครับ เดี๋ยวต่อเลยไหมพี่ เป็นระบบน้ำหมุนเวียนรีไซเคิล
ครับ
ครับผมโอเคเรามาเจาะในเรื่องของอ่ารายละเอียดการเลี้ยงบ้างเดี๋ยวจะรู้ว่า ทีละทีละขั้นตอนเลยว่าเราจะดูว่าประเด็นสำคัญอะไรที่ทำให้เราสามารถเลี้ยงแบบไม่ขาดทุน
ครับผม
นะครับผมอันดับแรกเลยเรื่องของการเตรียมพื้นที่การเตรียมบ่อการทำความสะอาดเพื่อจะเตรียมปล่อยลูกกุ้งเนี่ยทำยังไงครับ
การ หลังจากกุ้งจับกุ้งเสร็จ
ครับ
บ่อเราจับกุ้งแล้วมันจะไม่มีเลน
ครับ
นะ ใบพัดจะกวาดเลนเข้าหลุมหมด
ครับ
แล้วก็จะมีการดูรอยเป็นบ่อพื้นปูปีร้อย
ครับ
เราจะมีดูรอยฉีกขาดปีไหมถ้ามีรอยฉีกขาดปี เราก็จะ ให้ เด็กลงไปเก็บรายละเอียดท่อมรอยรอยขาด
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำเข้าบ่อ น้ำเข้าบ่อแล้ว เราก็จะมีการเมื่อน้ำเต็มน้ำเข้าบ่อได้ประมาณสัก สักไอ้ มันเข่ามันสักห้าสิบเซน
หกสิบเซนห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนเราก็จะลงปูนขาว
ครับผม
ประมาณสัก สอง สองตันห้าร้อยกิโลต่อหนึ่งไร่บ่อสี่ไร่ลงสองตัน
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณสักสามถึงสี่วัน เพื่อลดเชื้อ อี เอส พี
ครับ
เราคิดว่านะ
อ่าอ่า
ได้ผลเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมก็ทำแบบนั้นแหละ
อ่า
แล้วหลังจากนั้น อีก ประมาณสักห้าวัน
ครับ
เราก็จะเริ่มทำสีน้ำ
ครับผม
เอาน้ำเข้าเอาน้ำเข้าให้เต็มเต็มบ่อ
ครับ
ที่เราปริมาณต้องการประมาณเมตรยี่สิบ
ครับผม
ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบแล้วก็ เริ่มทำสีน้ำ
เริ่มทำสีน้ำ
การทำสีน้ำเราใช้ปลานิล
ครับ
ที่เรา ได้จากบ่อพักน้ำเพราะบ่อพักน้ำเรานี่เรามีการมีการล้างบ่อประมาณปีละครั้ง
หมายถึงว่าหนึ่งบ่อก็เคลียร์ครั้งหนึ่งบ่อ
ปีกับปีละเคลียร์ปีละครั้งบ่อพักน้ำ
ครับ
บ่อ เมื่อเคลียร์บ่อพักน้ำเราจะมีปลานิลเยอะ
ครับ
มีเป็นตันๆแล้วก็ปลานิลนั่นแหละมาใส่ถังไว้ หมักเกลือไว้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาเราทำสีน้ำ เราปลานิลมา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  ใส่กับรำที่เราต้ม
อ่ามาหมักกับรำที่ต้ม
แล้วใส่ใส่ใส่จุลินทรีย์ก็สาด
ครับผมเพื่อเป็นปุ๋ย
ให้เพื่อให้ ให้ให้หนอนแดงให้แมลงได้ลงมาไข่
อ่า
ให้มีหนอนแดงเยอะให้อาหารธรรมชาติมันสมสมบูรณ์
ครับในช่วงแรก
ในช่วงแรกมันเจ็ดวันแล้วก็ ในเจ็ดวันเนี้ย ไอ้สีน้ำเราก็หมักกับจุลินทรีย์ใช่ไหมทำจุลินทรีย์สีน้ำหมัก
ครับ
แล้วพอครบเจ็ดวันพอมีหนอนแดงสมบูรณ์ ใช้เวลาเตรียมน้ำประมาณสิบห้าวัน
ครับ
เริ่มจาก เริ่มจาก เอาปูนเอาน้ำเข้าลงมงปูน
ลงลงปูนขาว
แล้วก็ทำสีน้ำใช้เวลารวมประมาณสิบห้าวัน
ครับ ครับผม
เมื่อ เอาครับ
เอาครับไม่เป็นไรต่อเลยครับ
เมื่อมี หนอนแดงสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เราก็สั่งลูกกุ้งมามาปล่อย ลูกกุ้งเราจะสั่งมาประมาณปีสิบสอง
ก็คือ ครับผมก็คือเป็นปีที่แนะนำทางทางนักวิชาการก็คือแนะนำให้ปล่อยในใน
ครับประมาณปีสิบสองครับ
ระยะนี้เดี๋ยวขอย้อนอนุญาตย้อนนิดนึงในเรื่องของตัวการระบบการจัดการน้ำ
ครับ
เราระบบการจัดการน้ำของที่ฟาร์มเนี่ยเราแบ่งเป็นขั้นตอนยังไงบ้างครับโกอุยครับพูดให้ฟังหน่อย
ระบบจัดการน้ำเราจะมีบ่อซีด
ครับ
บ่อซีดนี่เราจะเน้นการฆ่าพาหะ
ครับ
ถ้าเราน้ำนอกเข้ามา
ครับ ที่นี่เราใช้น้ำภายนอกปีละหนึ่งครั้ง
ปีประมาณสักหนึ่งถึงสองครั้งครับ
หนึ่งถึงสองครั้งที่เราดึงจากภายนอกเข้ามา เพราะอะไรเราถึงดึงน้ำน้อยครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าเราถ่ายแต่น้ำเลน
ครับ
เรา
ดูดแต่เลนออก
ดูแต่เลนออกครับจากหลุมหลุมเลนกลางบ่อเนี่ย
ครับ ครับ
ประมาณกุ้งอายุประมาณสักยี่สิบวันบวกเราจะเริ่มถ่าย
เอา
ถ่ายเลนออก
เราก็เลยดึงน้ำออกมาน้อยเราเราก็เลยดึงน้ำภายนอกเข้ามาน้อย
เติมน้ำเท่าที่มันยุบ
ครับ
เติมน้ำเท่าที่มันยุบไม่ได้เน้นว่าต้องใช้น้ำเยอะ
ครับผม
เติมน้ำที่มันยุบเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงปูนลงโซเดียมลง
อืม แร่ธาตุ
อะไรเนี่ยลงแร่ธาตุครับประหยัดส่วนนั้น
ครับ พอเรามีบ่อพักที่เราดึงน้ำเข้ามาเป็นบ่อพักแล้วยังไงต่อครับสเต็ป
แล้วก็เข้าบ่อพักหนึ่ง
บ่ออ่ะบ่อชีวิต
เราทีท ถ้าน้ำนอกเราก็ทีทโดยการลงสารฆ่าพาหะ
ครับ
เข้ามาเราทีททีทกันแล้วเข้าบ่อพักสอง
ครับ
บ่อสองอยู่ลงด่างด่างแล้วก็ทิม
ครับ
เพื่อให้ตกตะกอนเพื่อให้ ไอ้น้ำมันดูคุณภาพดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปบ่อพักสาม บ่อสามเราจะลงจะลงปูน
ครับผม
ลงพวกปูนขาวเพิ่ม พี เอช ให้มันได้ได้ระดับที่เราต้องการ
อืม ครับ
บ่อสามลงปูนขาว เพื่อเพิ่ม พี เอช ให้ดึง พี เอช ขึ้นแล้วเรา เวลาเติมในบ่อและอัลคาไลน์จะไม่ตก
ครับ ก็คือพยายามบ่อพักสามคือเติม พี เอช ให้เข้าตามให้ให้ขึ้นตามที่เราต้องการ
ใช่ ใช่ครับบ่อพักขาวจะเติมปูน
ครับ
แล้วก็ ดึงเข้าบ่อเลี้ยง
ดึงเข้าบ่อเลี้ยง
บ่อพักแล้วก็บ่อเข้าบ่อพักบ่อพักบ่อพักสี่แล้วก็ดึงเข้าบ่อเลี้ยง
ครับผมบ่อพักสี่นี่เราไม่ต้องเติมอะไรใช่ไหม
ไม่เติมอะไร
ก็คือ
มีแต่ปลาอย่างเดียวแล้วก็เติมน้ำเข้าไป
คือปลานิลที่อยู่ในบ่อพักแล้วก็เติมน้ำแล้วก็น้ำเข้าคือเราก็เข้าบ่อเลี้ยง
ครับ
แล้วก็หลังจากที่บ่อเลี้ยงแล้วก็ดูดแล้วก็ดูด
ดูข้าวบ่อเลี้ยงเราไม่ได้ฆ่าปลา
ครับ
ถ้ามีไข่ปลาติดไปเราก็ไม่ซีเรียสตอนนั้น
อืมครับผม
เราก็ให้มันอยู่กับกุ้งเลยถ้ามันติดไปเพราะมันไข่ไข่ปลา
ครับ
กว่ามันจะโตหลุดไปก็ไม่เยอะอันนี้ก็เปิดมาไปสักกล้า หรือสองกล้าอะไรเงี้ยก็ไม่เยอะอาจจะบางทีอาจจะไปหลุดแล้วก็อาจจะมีไข่มั่งปลาไปไข่ในบ่อแต่ว่าไม่ทันไข่ปลาไม่ทันโตบางทีตัวเท่า
อ๋อ ครับ
ไอ้นิ้วก้อยเนี้ยปลายปลายนิ้วเนี้ยแล้วก็จับกุ้งแล้วก็ไม่มีผล
อ๋อครับผมอันนี้คือการเตรียมน้ำของเราก็คือพอเราเอาน้ำเข้าไปเติมในบ่อที่เราเลี้ยงที่เติมเท่าที่ว่าน้ำมันหายไป
ครับ
ส่วนส่วนไอ้ที่ตัวดูดเลนเราก็ดูดเข้ามาเองแล้วก็วนไปเรื่อย
ครับ ครับน้ำจากบ่อ จากกลางบ่อเราจะมีหลุมกลางกลางบ่อกว้างประมาณสัก
ครับ
แปดถึงสิบสองเมตร
ครับ
ลึกประมาณสักสามเมตร
ครับ
เป็นลูกกรวยแล้วก็มีท่อดูเลนอยู่กลางบ่อ
ครับ
เราจะดูเลนนั้นไปทิ้งในบ่อบ่อเลน
ครับ
บ่อเลนเรามีเนื้อที่ประมาณสัก แปดไร่
ครับ
เป็นความยาว ตามฟาร์มไปเลย
ครับผม
มันเจ็ดไร่เป็นไร่แล้วก็น้ำจากบ่อเลนเนี่ย ก็ไหลมันก็ลงคูส่งส่งส่งน้ำ คูส่งน้ำแล้วก็จะไหลกลับมาหาบ่อที
ครับ
แต่ถ้าช่วงปกติเราก็จะไม่ถ้าเป็นน้ำเก่าเราก็จะไม่ทีเราก็จะสูบกันมาให้บาปั๊มบันมาเรื่อยๆเราก็จะสูบเข้าบ่อที่ซีดซีดบ่อหนึ่ง
ครับผม ที่ว่าค่าพาหะ
ที่ข้ามหาตอนแรก
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นน้ำเก่าที่เราเพิ่งดึงมาแล้วก็ไม่ต้องทรีตก็ผ่านมา
กลับมา ไม่ต้องทีกลับผ่านมาเลย
เป็นด่างทับทิมเลย
ครับผ่านมาแล้วก็บ่อนั้นก็พักไว้เฉยๆ แล้วก็มาเข้าบ่อถังทับทิม
ครับ
แล้วก็มาบ่อลงปูน
ครับผม
แล้วก็มาบ่อบ่อบ่อพัก
บ่อพักพักที่ที่มีปลา
ที่มีปลาเนี่ยแต่แต่ทุกบ่อมีปลาหมด
ก็วนอย่างนี้ไป เอาหมายถึงว่าทุกบ่อที่เราทรีตมีปลาหมด
ใช่ มีปลาหมดเพราะว่าบ่อที่เราทีดก็เราฆ่าแต่ปลาหากุ้ง เราไม่ได้ฆ่าปลาก็มีปลาอยู่
ครับ
ในบ่อที่ว่าเราลงถังทิมเราก็ไม่ได้ฆ่าปลาก็มีปลาอยู่
ครับ ครับผม
บ่อที่ลงปูนก็มีปลาอยู่ทุกบ่อมีปลาหมด
ครับผม เราใช้ปลาในการช่วยปรับในเรื่องของตัวคุมสีน้ำ
ประมาณนั้นครับคือเราเราเน้นให้มันช่วยกรองพวกแพลงก์ต้นพวกอะไรอะไรที่ว่าเราดูดจากแต่
สารอินทรีย์
ก้นก้นท้อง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 บ่อท้องกระทะเนี่ย
ครับ
ไปใส่บ่อเลนเนี่ย
ครับ
จากบ่อเลนออกมาเนี่ยมันก็จะได้ผ่านการกรองผ่านการ ระยะให้น้ำมันเดินทาง
อ่า ครับ
มันก็จะได้น้ำก็ใสขึ้นมาก็สวยขึ้น
น้ำก็ น้ำก็สวยขึ้นโอเคก็อันนี้ก็คือเป็นระบบการจัดการน้ำของฟาร์มเรา
ครับ
เรื่องของลูกความหนาแน่นที่เราปล่อยลูกกุ้งครับโกอู๊ดเราปล่อยความหนาแน่นประมาณไหนครับ
ผมปล่อยประมาณแสนสองถึงแสนห้า หมื่นตัวต่อไร่
ครับผม
เพราะผม ปล่อย ประมาณ บ่อหนึ่งจะปล่อย ปล่อยประมาณสัก ไอ้สี่สี่ไร่สี่ไร่ผมปล่อยเผื่อบ่อหนึ่ง
บ่อสี่ไร่
และบ่อที่เลี้ยงที่ปล่อยด้วยก็แสดงก็แสดงผมต้องปล่อยประมาณสัก ล้านถึงล้านสอง
ครับผม
ต่อหนึ่งบ่อ แล้วเมื่อปล่อยล้านล้านสองพอกุ้งอายุได้สักเดือนหรือสามสิบกว่าวันผมก็จะ แบ่งครึ่งหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่ง
อ๋อครับผม ก็คือความหนาแน่นก็ประมาณสมมุติบ่อสี่ไร่ก็ประมาณห้าแสนถึงหกแสนแต่คราวเนี้ยเราปล่อยในบ่อเดียวเลยคือปล่อยแน่นไปเลย
ใช่ครับ ครับผมผม
สองเท่า
สองเท่า
เพื่ออะไรครับโกอู๊ดทำไมเราถึงไม่เราถึงไม่ปล่อยตั้งเราถึงไม่เลี้ยงสองบ่อตั้งแต่แรกเรามารวมบ่อเดียว
เพราะผมเพื่อประหยัดผมว่ากุ้งเดือนแรกอ่ะคือมันยังใช้ทุกอย่างน้อย
ครับ
ออกก็ใช้น้อยเลยก็ใช้น้อยแล้วก็เลยปล่อยรวมกัน
ครับ
แล้วน้ำมีบ่อเราเตรียมไว้มันจะได้คุณภาพน้ำมันยังคุณภาพมันยังดี มากุ้งลงไปตอนโตหน่อยแล้วมันจะการสปีดก็จะเร็วขึ้น
อืม สามสิบวันแรกใช่ไหมครับที่เรา
ประมาณสักสามสิบสามสิบห้าวันนะ
ในปล่อยในบ่อเดียวกันแล้วค่อยแยกไปสองบ่อแบบแยกไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ แยกสองบ่อ ครับผมชื่อใช้อวนลากกันมาแล้วก็ใส่ท่อ วางข้ามไปเพราะลูกน้องหนึ่งคนให้เลี้ยงสองบ่อ
ครับ
ก็จะทุกคนก็จะเลี้ยงปล่อยบ่อนี้แล้วก็ไปปล่อยบ่อนู้น
ครับผม
แต่พอว่าเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งบางทีเขาก็จับบ่อแม่แล้วก็บ่อนู้นจับทีหลัง
ครับ
แต่โดยที่ไซส์ใหญ่กว่า
ครับ
แล้วบ่อนั้นก็มาปล่อยบ่อแม่อีกแล้วก็ย้ายกลับไปอีก
ครับ ก็คือ
ประมาณนั้นครับ
นี่คือหนึ่งในวิธีการลดต้นทุนของเราช่วงสามสิบวันแรก
ประมาณนั้นครับผมใช่ครับ
ครับโอเคในเรื่องของเรื่องของโปรแกรมการให้อาหารบ้างเรามีการหลักการในการปรับอาหารเพิ่มอาหารอย่างไรบ้างครับครูครับ
อาหารที่นี่เราจะเน้น เลี้ยงกุ้งมีวันหยุดให้อาหารหนึ่งวัน
ครับ
ในวันอาทิตย์หยุดให้อาหาร แล้วก็การเดินอาหารเราจะเดิน ทีละหนึ่งกระสอบ
ครับ
ถ้ากุ้งกินอยู่ห้าสิบโล
ครับ
ก็จะเว้นไปสักให้มันกินหมดหมดติดต่อกันสักห้าวันหรือหกวัน
ครับ
เพิ่มไปเจ็ดสิบห้าโล
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะ ถ้ามันหมดติดต่อกันอีกสักสามวันห้าวันก็เพิ่มเป็นร้อยโลเงี้ย
ครับผมก็หมายถึงว่าเพิ่มคราวละคราวก็คราวละยี่สิบห้าโลคราวละลูก
ละละลูกเลยยี่สิบห้าโลเลยครับ
ครับผมแต่ว่าหลักเกณฑ์ที่ว่ามันกินหมดเนี่ยเราดูจากอะไรเช่นดู
ดูจากว่าไม่มีขี้นิยอ
ครับ
กุ้งลอยกินอาหาร ต้องติดต่อกัน
ครับ
แต่ถ้าว่าเออวันนี้ขี้นิยอยาว กุ้งไม่ไม่ลอยกินอาหารเราก็จะไม่ไม่ไม่เพิ่มถึงจะหมดเราก็ไม่ไม่เพิ่มก็ยืนไปก่อน
ครับ ครับ อืม แต่ถ้าเจอ ถ้าเจอกุ้งว่ายหาอาหารอย่างเงี้ย
ครับ
กินอาหารหมดว่ายหาอาหารแล้วขี้ในยอไม่มี
เพิ่มครับเพิ่ม
ก็เลยก็ถึงเพิ่มเป็น
ครับ
อันนี้คือเราต้องเราต้องทิ้งช่วงประมาณสักสามวัน
ก็ใช่ครับประมาณเราดูคำนวณว่า พอดีเราก็ใช้ตัว WhatsApp ของกรมประมงด้วยในการควบคุมว่าเออเนี้ยกุ้งวันเนี้ยมันควรกินมาสักกี่กิโล
ครับ ครับ
ถ้ามันเกินโควต้าไปเกินที่เขาคำนวณมาเราก็ถอยกลับมาให้อยู่ในประมาณเนี้ย
อ่า ครับ
แต่ถ้ามันยังกินอยู่ในต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขาวางไว้เราก็ เดินไป
เดินไปได้โดยใช้ฟีดแอปของกรมประมงช่วย
ครับ ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ครับแล้วในส่วนของตัวเราเราเริ่มเราหลังจากจากวันที่แปดเราก็หว่านมือแล้วก็เริ่มขึ้นฟีดตอนกี่วันครับ
ครับขึ้นฟีดประมาณสักยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันนะครับ
ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันใช่ไหมครับ
ครับดูที่ว่ากุ้งมันโตความโตของกุ้งขนาดไหนครับประมาณยี่สิบถึงห้าวันก็ขึ้นฟีด
ครับ อืมครับผมแล้วเราเราจะเริ่มเราจะเริ่มดูดในเรื่องของตัวดูดดูดเลน
ประมาณยี่สิบวันครับเริ่มให้อาหารก็เริ่มขึ้นฟีดก็เริ่มดูดเลน
ก็เลยปล่อยพร้อมคือเริ่มขึ้นฟีดแล้วก็ดูดเลนพร้อมกันไปด้วย
ใช่ผม
เราเปิดเราเปิดเครื่องดูดเนี่ยครับวันหนึ่ง
เปิดช่วงกุ้งเล็กๆก็ประมาณอาจจะอาจจะเช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าชั่วโมงเที่ยงชั่วโมงเย็นชั่วโมง
ครับ
กุ้งเล็กคือหลังจากเริ่มหว่านอาหารแล้วพอกุ้งเริ่มเข้าหาเครื่องหว่านแล้วเราก็จะเริ่ม ดูตอนเช้าดูตอนเที่ยงดูตอนเย็น
ครับ
พอช่วงที่ว่าเราปิดเครื่องหว่านอาหารเราก็จะจะไม่ดูดเพราะกุ้งมันจะเข้าไปในหลุมกลางเลนถ้าเรา
ครับ
ดูด
กุ้งก็เลยแบบ
ใช่มันอยู่มั่วครับ
จะอยู่อยู่มั่ว ครับผมแล้ว ในส่วนของการอ่าอาหารที่เรา feed ต่อวันเราให้กี่มื้อครับพี่
ทำมาให้สามมื้อครับ
ให้สามมื้อ
ช่วงกุ้งเล็กให้สามสามมื้อ
ครับ
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็นแล้วพอเป็นช่วงกุ้งโตอะครับผมหลังจาก
ครับ กุ้งตัวก็ฟีดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เออ
ครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วก็วันอาทิตย์เราก็หยุดทุกทุกวันทุกวันอาทิตย์เราก็จะหยุดให้อาหารเลย
วันที่หยุด ทุกวันที่หยุดให้อาหารครับ
ให้กุ้งได้มีทำการเคลียร์เก็บเศษอาหาร
ให้เคลียร์พื้นบ่อครับเคลียร์พื้นบ่อให้เคลียร์ ให้เคลียร์บ่อในสิ่งที่มันตกค้างบางทีมันได้คุ้ยเขี่ยมันว่างก็ได้เขี่ยนู่นเขี่ยนี่ไหนที่มันเป็นเศษตะกอนไปเที่ยว อยู่ซอกอยู่หลืบมันได้
ครับ
ออกมารวมเข้ากลุ่มเลน
ครับเท่ากับว่านี่ก็เราก็เดินโปรแกรมอาหารแบบเข้มงวดเลยนะครับพี่
ก็ อยู่ในเกณฑ์เข้มงวดก็อยู่ในเกณฑ์ว่า วัดน้ำเป็นเกณฑ์เอาคุณภาพน้ำที่วัดได้เป็นเกณฑ์ด้วยว่า
อ่า
แอมโมเนียก็ต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า
ครับ
ไนไตรท์ก็ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า
ครับ
อันเนี้ยคือถ้ามันตัวไหนมันเกินมาเราก็จะ ลงจุลินทรีย์ลงอยู่แล้วตามโปรแกรมแต่ว่าถ้าตัวไหนเกินมาเราก็จะลดอาหารมาช่วย
อืมครับผม
ครับ
แล้วเรื่องอาค่าคลายนี่เราเน้นไหมครับพี่
อาคลายเน้นร้อยห้าสิบ
ครับแล้วเลี้ยงอัลคาไลน์สูงไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ
ครับ เน้นร้อยร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าวันไหนอัลคาไลน์ต่ำก็จะ ลงบนขาวตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันจะลงโทโซเดียมตอนบ่าย
ครับ ครับผมอืม
ๆเพื่อดึงอะไรกลับมาให้ได้ร้อยห้าสิบ
ครับ แล้วในเรื่องของที่ว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยครับผมเราใช้จุลินทรีย์อะไรบ้างครับที่ว่าเราหมักปลามีรำ
ก็มีก็ ที่ใช้หมักลงบ่อก็มีพวก จุลินทรีย์หลากหลายทุกทุกบริษัทคือหมักลง
ครับ
หมักลงทุกวัน
ครับ
คือเช้าก็ลูกน้องต้องหมักลงจุลินทรีย์ทุกวัน
ครับผม
แต่สลับกันไปทุกบริษัทคือสลับไปเรื่อยๆ
สลับกันเรื่อยๆ แล้วปลาหมักเนี่ยเราใช้ยังไงครับผม
คือใช้คลุกอาหารครับกับใช้ กับน้ำปลาหมักที่มันเป็นที่เราหมักเป็นนั่นดีแล้วก็มาคลุกอาหาร
ครับ
ไอ้ตัวกากตัวอะไรที่มันเหลือจากนั่นแล้วเราก็ไปต้ม หมักผสมกับลำลงสาดในบ่อเวลาเราเตรียมน้ำ
ครับที่ว่าเราทำหนอนแดงทำอาหารธรรมชาติตรงนั้น
ใช่ครับเตรียมน้ำใช่ใช่ใช่
ส่วนน้ำที่เราหมักได้ก็มาคลุกอาหาร
คลุกอาหารครับ
อืมครับผมตรงนี้ก็ที่เราคลุกเราใช้วิธีเนี้ยครับในการเลี้ยงเนี่ยครับกุ้งกินอาหารดีไหมครับผม
ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่าปัญหานี้เจอโรคขี้ขาวน้อยความนี้ไม่ค่อยเจอเจอน้อย
อยู่ในเกณฑ์ดี อืมแทบจะไม่เจอ
ปัญหาโรคขี้ขาวแทบไม่ค่อยเจออาจจะเป็นเพราะเราเราเราลดการลดอาหารด้วยนะที่อาจจะเป็นส่วนนั้นด้วย
ครับ อืมครับผม ลดอาหารด้วยแล้วในเรื่องของตัวนี้บ้างครับ อ่า ไซกุ้งที่เราจับเราเรา
ไซส์กุ้งที่จับโดยส่วนมากจะเน้นไซส์เจ็ดสิบ ลงมาครับ
ครับ
คือจะเน้นเจ็ดสิบลงมามัน แต่ว่าลงไปเท่าไหร่ไม่ได้กำหนด
ครับ
แล้วแต่กุ้งมันจะไปได้
ครับผม
ถ้ามันว่ากุ้งเรา เจ็ดสิบตัว ดูมันยังโตดียังไปได้ดีเราก็ไปเรื่อยๆเลี้ยงมาถึงยี่สิบตัวก็มียี่สิบกว่าตัวก็มีถ้ามันไหนมันทำท่าว่าจะไม่ดี
ครับ
ดูเหมือนกับว่าจะไปไม่ได้แล้วเราก็เรียกแพมาจับไม่ได้ซีเรียสว่าต้อง เอ่อไปไซส์ใหญ่หรือไซส์ขนาดไหนไม่ได้กำหนด
คือไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งเป้าชัดเจนว่าเราจะต้องจับกุ้งหน้าเท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่
ไม่มีเป้า ไปตามที่กุ้งจะไปได้
ก็คือไปตามที่กุ้งจะไปได้
ครับเน้นไปใหญ่สุดเท่าที่จะไปได้
ครับ ครับ ถ้าสมมติว่าในช่วงนั้นที่ราคาไซส์ที่เราต้องจับเนี่ยราคามันไม่ค่อยดี
คือไม่ได้ซีเรียสแบบนั้น
ครับ
คือเน้น ไปสู่เท่าที่จะไปได้เพราะว่าเราว่าช่วงนี้ไซส์เจ็ดสิบราคาดี เราก็อาจจะไม่จับเจ็ดสิบได้เพราะเรามองว่าเออหน้าถึงว่าราคากุ้งไซส์ใหญ่จะเล็กจะราคาไม่ดีแต่อย่างน้อยก็ราคาต้องมากกว่าเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วก็เราได้น้ำหนักด้วย
อืม
เราก็ไม่ซีเรียสนั้นก็ไปตามที่มันจะไปได้
ไปตามที่เขาจะไปได้
ครับ
ก็คือเน้นตรงนี้
นั่นเป็นเกณฑ์ครับ
ก็คือมันจะเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า เลี้ยงแบบความเสี่ยงเราไม่มากถูกใช่ไหมพี่
ครับ เลี้ยงเอากำไร
ยี่สิบปีนี่ไม่ขาดทุนเลยไม่มีไม่เจ็บตัว
มันก็มีบ่อที่เสียหายแต่ประกอบการรายปีไม่เคยขาดทุน
ครับ
ไอ้บ่อเสียหายมีไม่มีครับบ่อเป็นตัวแดงไม่มีเป็น
ครับ
บ่อเป็นขาวไม่เป็นคือเป็นเหมือนเพื่อนทุกอย่างบ่อเป็นเวทไม่เป็นแต่ว่า
ครับ
มันสัดส่วนการเสียหายเนี่ยมันไม่ได้พายเราเดือดร้อน
ครับผม
สิ้นปีเรายังมีกำไร
ครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ถ้าคิดถึงทั้งหมดก็ไม่ได้ขาดทุนเลย
ใช่ครับประมาณนั้นครับคือสิ้นปีเรามีกำไร
ครับผม มีวิธีคิดยังไงครับตรงนี้แนวคิดที่ว่า
ก็
เราต้องจับเราก็มีกุ้งจับตลอดใช่ไหมฮะ
มีกุ้งจับตลอดครับมีกุ้งจับทั้งปี
มีกุ้งจับทั้งปี
ครับ
อืม
คือเราเน้นเหมือนว่าเนี่ย ประยุกต์ความสามารถของอื่นมามาใช้
ครับ
ประยุกต์สิ่งดีๆที่ความอื่นมีแล้วประยุกต์มาใช้ในความเราดูงานเขาดูความคิดเขาเอามาใช้ปรับปรุงให้เป็นเรา
ครับ
โดยที่ไม่ใช่ลอกเขา
ครับ ตรงนี้เรารู้ดีที่สุด
ครับผมประมาณนั้นครับ
ครับผมได้ครับสุดท้ายครับโกอู๊ดมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมทั้งในฐานะเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะของประธานสหกรณ์ด้วย
ก็ฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งครับ รู้จักตัวเอง
ครับ
รู้จักพื้นที่ตัวเอง รู้จักบ่อตัวเอง แล้วก็ ดูงานใคร ไม่ต้องเชื่อใครมากเชื่อตัวเองดูแล้วเราจำอะไรก็มาใช้ได้ก็จำเข้ามา
อืม
ไม่ต้องคิดเองทุกอย่าง ไม่ต้องอายใครที่จะต้องลอกเพื่อน
ครับ
เพราะว่า เพื่อนทำแล้วลองผิดลองถูกกันแล้วก็ต้องเออดีแล้วเราไม่ต้องไปลองเอง
ครับ
แต่สิ่งที่จำเพื่อนมาใช้วิเคราะห์ใช้วิทยาญาณตัวเราว่าเหมาะสมกับเราไหม
ครับ
เราเราทำมันจะได้ผลไหม ไม่ได้เชื่อสิ่งที่เพื่อนทำได้โดยไม่หันมองตัวเองว่าเออเพื่อนความเค็มสามสิบทำแบบเนี้ย เราไปดูงานเพื่อนจะทำแบบเขาเหมือนกัน
อืม
มันก็เจ๊ง
ครับ
เพื่อนความเค็มห้าทำแบบเนี้ยเรานอนเพราะทำเขาเหมือนกันเราก็เจ๊ง
ครับ
แบบหรือว่าบางทีน้ำเขาดินเขาเป็นดินเหนียวดินเราเป็นดิน ป่าชายเลนดินเขาเป็นดินทรายดินเราเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยตามเขาทุกอย่างไม่ได้ต้องวิเคราะห์ตัวเราด้วย
ครับผม ต้องรู้
เกษตรกรต้องใช้ใช้ใช้สมองวิเคราะห์ตัวเองให้หาตัวเองให้เจอครับ
ครับผม ก็คือต้องรู้จักตัวตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่ครับหาตัวเองให้ให้เจอ
ครับผม
แล้วก็จำส่วนดีๆของคนอื่นมาประยุกต์ใช้กับตัวเรา
ครับผม นี่ถือว่าเป็นแนวคิดที่ทำให้ทางโกอู๊ดนะครับ ประสบความสำเร็จมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ก็ก็ก็พอไปได้ครับพอไปได้ก็ไม่ถึงกับถึงขนาดนั้นครับ
ครับผม ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณโกอู๊ดมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับท่านครับดีครับดีครับ